เขาสอนว่า ถ้าเราไม่รู้ฮุกกมพื้นฐานของศาสนา ฟังให้ดีนะครับ เขาถามว่าเขาสอนว่าถ้าเราเนี่ยคนมุสลิมเราเนี่ยไม่รู้ฮุกกมพื้นฐานของศาสนา เขาว่าตกมรตัด เขาสอนมาอย่างนั้น เช่นไม่รู้ว่าฮารอมกินเหล้า ไม่รู้ว่าวาญิบละหมาด ถามว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร <laughs> พี่น้องครับ อุลามะเขาไม่ได้บอกแบบนั้น คนถ้าไม่เรียน ไม่ฟังเขาบ้าง ไม่เจอมนุษย์มนาเกิดมา อยู่ในเขาอย่างกับผีตองเหลือง เจอแต่ลิงเจอแต่สิงสารสัตว์ เขาก็ไม่รู้จริงๆนั่นแหละ แต่อุลามะจะไม่พูดคำว่าไม่รู้ตกมรตัดอุลามะจะไม่ใช้สำนวนแบบนั้นจะไม่พูดแบบนั้น แต่อุลามะจะฟัตวาว่าฮุกมพื้นฐานของศาสนา ที่เป็นดอรูเราะห์ ใครใครก็รู้ เราไปพลิก ฮุกม จากละหมาดห้าเวลาวาญิบ ถามว่าฮุกมนี้ดอรูเราะห์ไหม เขารู้ทั่วไหม เขารู้ทั่ว ไม่ใช่ว่าการที่จะรู้ว่าละหมาดห้าเวลาวาญิบต้องไปอยู่ปะเนาะ10 ปีไม่อย่างนั้นไม่รู้ไม่ต้องขนาดนั้นอยู่ตามบ้านก็รู้ นั่นจะบ่งบอกว่าฮุกมศาสนาดอรูเราะห์ เช่นเดียวกันการกินเหล้าฮารามของมึนเมาฮาราม ก็เป็นความรู้พื้นฐานที่ดอรูเราะห์เหมือนกัน ไม่ได้สอนเร้นไม่ใช่รู้เฉพาะคนอาเลมไม่ใช่คนอาวามทั่วไปก็รู้ ฮุกมแบบนั้นแหละ ถ้าเราเจตนาพลิกมัน จากละหมาดห้าเวลาวาญิบเราว่าไม่วาญิบ ไม่ว่าจะไม่วาญิบด้วยฮุกมสุนัตหรือฮุกมฮารุสหรือฮุกมมักรุฮก็แล้วแต่แหละ นั่นแหละตกมรตัด ฮุกมพื้นฐานศาสนา กินเหล้าเมายาฮารอม แต่เราไปฮุกมมักรุฮหรือฮุกมฮารุสนั่นไปพลิกฮุกมอัลลอฮ์ นั่นแหละที่อุลามะว่าฮุกมมรตัด การไม่รู้อุลามะไม่ได้บอกว่าตกฮุกมมรตัด เข้าใจนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราอยู่ในสภาพไม่รู้ มันอันตรายต่อเรา อย่างที่นบีเราว่า อักรบุลจาฮิลมินัลกุฟรีนะ และนบีก็ชี้ตาดำกับตาขาว นบีกล่าวว่าคนที่ไม่รู้ศาสนาเนี่ย ใกล้มากมินเมมากโอกาสมากที่จะตกเป็นกูโฟร โดยนบีชี้ตาดำกับตาขาว ซึ่งอยู่ชิดกันอันเดียวกันหรือเปล่าตาดำกับตาขาวคนละอย่างกันแต่อยู่ใกล้กัน จากด้วยสาเหตุนั้นแหละ เลยนบีใช้นบีสั่งอัลลอฮ์บอกอุลามะก็ว่า ให้เรียนให้เรียนให้เรียน เพื่อจะขจัดความไม่รู้ ออกไป ใส่ความรู้เข้ามา ทยอยขจัดไปไม่รู้ทีละอย่างออกไปสองอย่างทีละอย่างสองอย่าง ความรู้ใส่เข้าไปทีละอย่างสองอย่างทีละอย่างสองอย่าง นานๆมันก็รู้มากแล้ว เมื่อรู้มากไอ้จุดที่รู้การไม่รู้มันก็หายไป แต่ถ้าเกิดเราไม่ทำตามอย่างที่นบีบอกเราไม่ยอมเรียน เราไม่รู้แบบไหนไม่รู้เท่าไหร่ก็การไม่รู้ของเราก็ยังคงเท่าเดิม ความรู้นี่ไม่เพิ่มความรู้ความไม่รู้อยู่เท่าเดิม ไม่ได้ขจัดออกเลย ทางที่การไม่รู้ เป็นคุณสมบัติที่ใครๆก็ไม่อยากเอา นี่คือความจริงนะใครบ้างอยากไม่รู้ไม่มีใครอยากไม่รู้ เอาแล้วทำไมคนไม่รู้ถึงเยอะล่ะ เพราะแค่ความอยาก มันไม่ได้ดังหวัง มันต้องทำต่อจะได้ดังใจ ถามว่าใครบ้างอยากอาลิมทุกคนอยากจะอาลิม ไม่มีใครอยากจะให้สักคนนึง แต่ถามว่าอาลิมกันทุกคนหรือเปล่าเปล่า อ้าวทำไมล่ะเมื่ออยากได้ใส่ไม่อาลิมล่ะ ก็แค่อยากนะไม่เรียนมันจะอาลิมผือหรอ ใช่ไหมล่ะ นี่คือความจริงนะครับ ถามว่าใครบ้าง อยาก จะลงนรกไม่มีใครอยากสักคนใครบ้างอยากจะติดคุกไม่มีใครอยากสักคนนึง เห็นนั่นแจกๆในคุก ก็ไปทำผิดนะก็ขังนั่นแหละ ฉันใดก็ฉันนั่นแหละไม่มีสักมนุษย์หนึ่งต้องการนรก แต่พอวันอาคิเราะห์ชาวนรกมากกว่าชาวสวรรค์นะเอาทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ อ้าวก็ตอนอยู่บนดุนยา เอาคุณสมบัติชาวนรกมาใช้ล่ะ เข้าใจนะครับ ฉะนั้นผมพูดตลอดผมพูดประจำว่า ความเป็นจริงของชีวิตมันไม่ได้เป็นตามที่เราคิด แต่มันจะเป็นไปตามที่เราทำ ไอเรื่องคิดได้ทั้งนั้นนะคุณ <laughs> ถามว่าใครบ้างอยากจะจนแจกจนจอขอเขากินไม่มีใครอยากจนสักคนนึง อยากจะรวยกันทั้งนั้นคน และถามว่า และรวยทุกคนหรือเปล่าเปล่าเอาทำไมล่ะ ดูคนรวยเขาทำงานขยันไม่ขยัน ดูคนที่จนจอขอเขากินขยันทำงานไหมล่ะ งานขี้เกียจ พอขยับสักอิดก็จะกินพอนิ่งสักหน่อยก็จะหลับ อะไรจะเอาเงินที่ไหนอ่ะ <laughs> งานไม่ทำมันจะได้เงินเบื่อหรอ นั่นแหละครับ ที่พระองค์อัลลอฮ์ว่าวะอาตัยนาฮุมินกุลลิชัยอินซะบะบะ เราประทานสิ่งหนึ่งสิ่งใดนั้น ด้วยผ่านอัสบาบ อันนั้นอายัดอัสบาบุลอาดี ฉะนั้น เมื่อศาสนาบอกให้เราเรียน เราก็ต้องเรียนเราจะอาลิมถึงขั้นสอนเขาได้หรือไม่ในอีกเรื่องหนึ่งแต่อย่างน้อยเมื่อเราเรียน ก็ถือว่าเราเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ เพราะเราทำตามบัญชาของพระองค์ และเราเป็นอุมัตที่ดีของนบีเพราะเราเจริญรอยตามคำสั่งของท่าน และถือว่า เราไม่ดื้อรั้นต่ออาลิมอุลามะเพราะอาลิมอุลามะก็บอกให้เราเรียนเหมือนกัน เข้าใจนะครับ ขนาดนบีมูซาพี่น้องนบีมูซาในสมัยแก่ <laughs> นบีมูซาสมัยแก่ พอแกรู้ว่ามีคนที่มีความรู้กว่าแก แกรีบถามอัลลอฮ์เลยอยู่ที่ไหน พออัลลอฮ์บอกว่าอยู่ที่เกาะ ทีนี้เตรียมเสบียงไปเลยทีนั้น เห็นไหม นั่นนบีมูซานะ รอซูลุลลอฮ์นั่นนบีรอซูลเป็นทั้งนบีเป็นทั้งรอซูลมินำซ้ำ เป็นทั้งอุลุลอัซมี แถมยังสามารถพูดกับอัลลอฮ์สนทนากับพระองค์ โดยไม่ต้องผ่านญิบรีล เห็นไหม แต่เมื่อรู้ว่ายังมีคนที่อาลิมกว่าแกแกไปทันทีเลย <laughs> เห็นไหม ฉะนั้นการเรียนคนที่ปัญญาดี คนที่เข้าใจศาสนา เขาจะไม่ละในการเรียน เขาจะขยันเรียนอยู่ตรงนั้นมีโอกาสเรียนเขาเรียนมีโอกาสเพิ่มเขาเพิ่ม เพราะความรู้มันมากจริงๆไม่ใช่พอเรารู้เท่านี้นี่ไม่มีแล้วเท่านี้แหละทั้งหมดความรู้เท่าที่เราได้นี่แหละ ไม่ใช่ ฉะนั้นสิ่งที่จะถามสิ่งที่ท่านถามเมื่อกี้ว่าไม่รู้พื้นฐานของศาสนาตกมรตัดอุลามะไม่ได้ว่าอย่างนั้นนะ ปฏิเสธ ฉีก พลิก ฮูกุมศาสนาพื้นฐานนั่นแหละตกมรตัด การไม่รู้นั้นอุลามะไม่ได้พูดว่าตกมรตัด เพียงแต่ว่าการไม่รู้ของเรามันฮารามแหละของพื้นฐานศาสนาไม่รู้นี่ฮาราม